สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวหวยขูดนะครับที่อเมริกา ก็วันนี้ซื้อมาสองราคานะครับคือราคาหนึ่งเหรียญนี่นะครับแล้วก็อันนี้ราคาสองเหรียญ นะครับก็เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีเล่นเล่นยังไงนะครับแล้ววันนี้ จะได้รางวัลหรือว่าโดนกิน นะครับ วิธี ที่จะได้รางวัลก็คือว่า มันจะมีตัวเลขที่เป็น winning numbers นะครับก็ จะบอกว่าเลขไหนที่ถูกรางวัลนะครับแล้วก็เป็นเลขของเราที่ขูดแล้ว ถ้าตรงก็จะได้รางวัล นะครับแล้วก็จะมีโบนัสแถมให้ของหนึ่งเหรียญนี่มีให้หนึ่งเลขนะครับแล้วก็สองเหรียญ มีให้สองเลขเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะโดนหรือว่าไม่โดนนะครับเอาหนึ่งเหรียญก่อนแล้วกันเนาะ winning number เลขสองนะครับ กับเลขหนึ่ง นะ โบนัสโบนัส อดสิโบนัสไม่ได้นะครับ เอาเลขตัวเองนะครับ เลขหก นะครับ โอ้หนึ่งหมื่นเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่ได้นะ สิบสองนะครับ สิบเหรียญไม่ได้เหมือนกัน เลขสามนะครับไม่ตรงอีก เหลือสองเลขครับตอนนี้นี่เห็นเลขห้าเห็นมาแล้วเนาะ สี่เหรียญเจ๊งนะครับ สิบเอ็ด สรุป เสียเงินไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญ อืม นะครับ เสียไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญ มาดูสองเหรียญกันดีกว่า อันนี้นะครับ เอาโบนัสก่อนเลยดีกว่า จะได้ไหม ไม่ได้นะครับ no win โอ้โห ยี่สิบเหรียญ โอ้โห การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเนี่ย มาดูเลขเราดีกว่า เลขสี่ กับเลขสองนี่เลขสองเหมือนเดิมเลยครับเนี่ย มา เลขสิบ ไม่มีนะครับ เลขแปด โอ้โห หนึ่งหมื่นเหรียญเลยนะครับเนี่ยอด เลขสามนะครับอด สิบห้า อดนะครับ สิบสาม อดเหมือนกัน สิบสี่อด เลขสองเลขนะครับ เจ็ด อดสุดท้ายเห็นมาแล้วในสิบสองนี่ โอ้เลขสองเลขนะครับ เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งเนาะ โอ้ แสนเหรียญเลย สุดท้าย เลขเก้า สรุปโดนกินหมดเลยนะครับ ก็จริงๆมันมีหลายราคาเนาะเดี๋ยว เอ่อ คราวหน้าไปซื้อราคาอื่นมารีวิวให้ทีนึงนะครับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้โดนกินนะครับ สวัสดีครับ